แบรนด์นี้นะคะ BSC ทุกคนเครื่องหนังลดสูง
ใช่ ใช่ โอ้โห
40-70% ทุกคนค่ะ แล้วไม่ได้จะบอกว่ามีแค่แบรนด์ BSC นะ
ใช่แล้ว
แทบจะทุกแบรนด์ในร้าน His&Her นะคะ
ใช่ใช่
ที่ลดสูงสุด 70%
ถูกต้องนะคะ
อ่ะพี่ทรายมาดูกันหน่อยว่า His&Her แบรนด์ BSC มีตัวไหนที่เลิศบ้าง
อ่า
สีแดงนี้เลยไหมใบใหญ่นี้เลย
เออ
พี่ทรายลองถือสิ
สีแดงก็เหนียวซับนะว่าไป
อันเลิศเห็นไหม
ได้ไหมเธอ
ถึงวันนี้จะชุดสีเบจแต่ว่าเห็นไหมมีกระเป๋าแดงสักใบคือเลิศ
อ่า
มันเลิศ
จริงๆทุกคนคือแบบวันไหนที่แบบแต่งตัวเบาๆสบายๆ
ค่ะ
ถือกระเป๋าใบนี้ก็คือไม่เบาแล้วนะก็คือมันจะแบบดึงเราขึ้นมาเอ
ใช่ เนาะ มันไม่ซีดอ่ะ
อ
มันไม่จืดอ่ะ
ใช่กระเป๋าสวยใครถือก็สวย
ค่ะเลิศ
อ่า
เลิศนะดีๆ
อ่า
แล้วราคาเขาน่าจะลดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ปกติ 5,900 บาท
ค่ะ
ลดเหลือ 2,950 บาท 2,950 กับไซส์ขนาดนี้นะคะ ป้ายทุกอย่างคือสุดปังมาก
อื
นะคะ ดูทรงดูอะไรเขาก่อนคือเลิศทุกคน
ม ค่ะ เลิศเนาะ
หนังดีมากนะคะ
อ่า
อะไรต่างๆ เลิศ เหลือ 2,950 แม่
เออ ค่ะ
จาก 5,000
อืมมีทั้งแบบกระเป๋าแบบสะพายกระเป๋าข้างกระเป๋าตังค์
กว่าบาท ค่ะ
มีหมดเลยนะฮะ
พี่ๆคนไหนอยากดูอะไรสามารถพิมพ์มาบอกน้องส้มเปรี้ยวกับพี่ทรายได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเอามีเป้ไหมเป้ไหม
ได้ได้ได้อุ้ย
เป็นกระเป๋าเป้ปะอุ้ยกระเป๋าเป้นี้น่ารักมากนี่มันจะมี
น่ารัก เลิศ
สายสะพายอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ เปิดขึ้นมาปุ๊บ
อ่ะเป็นยังไง
อ่าอุ้ยมีเยอะเด้อว่าไปเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกคน
ค่ะ
นี่เขาก็มีสติกเกอร์ของแบบแบรนด์เขานิดนึงอันนี้ อุ้ยใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะมากเธอดูแล้วก็มีซิปหนึ่ง
อืม ใช
แล้วก็มีช่องอีกหนึ่งนะคะก็จะใส่แบบซิปอาจจะเป็นใส่ตังอะไรอย่างนี้ช่องนี้ก็จะแบบใส่แบบอะไรจิปาถะของเรา
่ อืม ใช่
เออ
แล้วแบบใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้บ่อย
ถูกต้อง
นะคะคือคนสมัยเนี้ยเนาะไม่ได้แบบแต่งตัวให้มันแบบว่ากระโปรงทุกวันหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ใส่แบบเนี้ยคู่กับกางเกงยีนก็ได้
ถูกต้องก็จะดูแบบชิคอยู่นะเอ
ใช่ไหม ดูน่ารักนะคะ
อ
แล้วก็เป็น BSC จะบอกว่าหนังเขาดีมาก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อะไรต่างๆนานาคือดีเนาะไม่ใช่แค่ว่าคนแก่ใส่อย่างเดียวนะไม่
อ่า ถูกต้อง
ทุกเพศทุกวัยสามารถใส่ได้ เพราะว่าดีไซน์เขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าทันสมัยมากๆ
ถูกต้อง อ่าใช่ใช่
มีหลายแบบหลายสีอ่ะเลื่อนลงมาดูเลยค่ะตากล้องเลิศนะคะ
อืม
อยากดูอะไรบอกกันเข้ามาได้เลย เพราะวันนี้ร้าน His&Her นะคะ จัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 70%
ค่ะ 70% ใช่แล้ว เนี่ย
His&Her ที่ไหนคะพี่ทรายย้ำไปอีกรอบหนึ่ง
อยู่ที่ซอย1 UD Town นั่นเองน้องส้มอยู่บนลานกิจกรรมเลยนะคะทุกคนเดินเข้ามาบนลานกิจกรรมเลยนะคะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณขับรถมาเข้ามาในซอย1 อยู่ซ้ายมือ
ค่ะ อืม เจอเลย
เจอเลยนะคะ
ค่ะ ร้าน His&Her
ที่จอดรถสะดวกสบายด้วยน้องส้ม
ใช่
จอดรถปุ๊บเดินเข้าร้านปั๊บได้เลยแอร์เย็นฉ่ำมาก
ค่ะ ตอนนี้มาได้นะ มาได้เลย
มาได้เลยนะคะตอนนี้ก็มาได้นะหรือว่าจะหลังจบไลฟ์เรา
ค่ะ เพราะว่ารถแรง